โอเคครับ ตอนนี้ ผมอยู่ในงานเปิดตัวรถนะครับผมครั้งแรกของโลกเลยกับ Yamaha ตัวใหม่ล่าสุด All New พี จี วัน นี่ครับผมเป็นสไตล์แบบสายลุย โมเดิร์นคลาสสิก นีโอรวมๆกันเอาไว้นะครับ ก็ พี จี วัน ตัวนี้เนี่ยมันย่อมาจากตัว P ก็คือ Play ก็คือการเล่นนะครับ G ก็คือเกียร์ เกียร์ที่แปลว่าเครื่องมือหรืออุปกรณ์นะครับผม One ก็คือการ beginning beginner นะครับผมก็คือ เครื่องมือเล่นระดับเบื้องต้นอ่าเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า พี จี วัน ตัวนี้มีอะไรที่เพื่อนๆ จะต้องแบบรู้สึกประทับใจและสะดุดใจกันบ้างมาดูรายละเอียดกันครับ เริ่มต้นก็ขอเริ่มจากด้านบนก่อนเลยละกันนะครับ ตัวนี้นะเรือนไมล์นะครับผมเป็นเรือนไมล์ อ่าดิอ่าอนาล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ดิจิตอลเลยอนาล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะมีตัวอ่าวัดรอบตัวนี้ยังใช้เป็นสายไมล์นะครับเดี๋ยวจะบอกเหตุผลให้ว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้เป็นแบบนี้เป็นไมล์สายแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นจอพลาสติกแล้วก็จะมีตัวอ่ากันกันกระเทือนนะเป็นตัวยางเอาไว้ให้ดิ้นได้แบบนี้นะครับผมก็จะมีไฟบอกเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ครบเลยว่าอยู่เกียร์ไหนนะครับรถตัวนี้เป็นเกียร์วนนะอ่ะ มาด้านนี้บ้างขยับมาตัวแฮนด์นะครับผมเป็น handlebar handlebar แบบรถวิบากขนาด ยี่สิบสอง มิลหรือว่าแฮนด์ผอมนั่นเองนะครับผม ประกาศตัวนี้ ประกับตัวนี้ ติดกับตัวแผงคอมาเลยเรียบร้อยนะครับผม ตัวโช้คอัพ telescopic แบบยาวนะเดี๋ยวบอกไอ้นี่อีกทีหนึ่งตัวเฟรมนะครับผมก็คือเป็นการพัฒนาขึ้นมาจากตัว Yamaha Finn นั่นเองนะจากรถครอบครัวแต่ถามว่ามันเหมือนกันไหมเจ้าตัวนี้กับฟิน ไม่เหมือนกัน ตัวเฟรมก็ไม่เหมือนเพราะว่าระยะนะครับผมระยะของตัวที่วางเท้านะของตัววางเท้านะครับตัวเบาะที่มันยาวออกไปกว่าแล้วก็ tail ด้านหน้าที่มันกว้างกว่าก็คือมันทำให้ขับขี่เนี่ยได้ลุยได้ดีกว่าคล่องตัวกว่า movement ดีกว่านะครับผมตัวพักเท้าเยื้องไปด้านหลังหน่อยนั่งแตกต่างกันชัดเจนอ่ะ ทีนี้เครื่องยนต์เครื่องยนต์เป็นหนึ่งร้อยสิบห้าซีซีนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าซีซีอ่าเป็นหัวฉีดนะครับหัวฉีดแล้วก็ อ่าเกียร์สี่สปีดเกียร์วนสี่สปีดก็คือเครื่องยนต์ของฟินนั่นแหละ เครื่องยนต์ของฟิน Yamaha Finn แต่ทำการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ อ่าตัวตัวชุดเกียร์ชุดเกียร์ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเฟืองนะครับผมตัวเฟืองตัวนี้ ฟันหน้าจาก สิบสี่ มาเป็น สิบสาม ฟัน เพื่อให้รอบต้นเนี่ยมันจัดจ้านมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ นี่ตัวนี้ก็จะมาใหม่หมดเลยนะครับ โช้คหลังจะยาวขึ้นกว่าเดิม ท้ายนี่จะเป็นท้ายแบบยาวๆ อันนี้คือดีไซน์จากญี่ปุ่นออกแบบใหม่หมดเลยนะ ไฟท้ายจะเป็นเหมือนกับตัว เอ็ก เอส อาร์ นี่เป็นกลมๆแบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวก็จะมาแบบจากตระกูล เอ็ม ที ก็คือจากของ Yamaha นั่นแหละ ตัวด้านบนนะครับผมก็จะเป็นประกับไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยว แตรแล้วก็ไฟขอทางนะครับผมด้านนี้มี off run นะ มีสวิตช์สตาร์ทแต่ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นฟินเนี่ยมันจะมีตัวของ คันสตาร์ทมาให้ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้เขาอุดเอาไว้ ตัวนี้เขาอุดเอาไว้ เพื่อที่ว่าเวลาเรายืนขับขี่หรืออะไรต่างๆเนี่ยขามันจะไม่ไปโดนนะนึกออกไหมขามันจะไม่ไปพาดเกินกับ ตัวคันโยกให้มันโยกออกมานะครับผมตัวเบรก เปลี่ยนใหม่เลยเห็นปะ คือทำมาเป็นแบบว่าหยักๆเลยให้พร้อมลุยเลยตัว พักเท้าเองก็จะเป็นแบบมีหนามหน่อยมีปุ่มหน่อยเพื่อให้ นั่งเหยียบแป้นเบรกได้แป้นพักเท้าได้ดีหน่อยนะครับผม อ่า ตัวเบาะนะครับจะแยกเป็นสองตอนก็คือตอนหน้าเนี่ยจะสังเกตว่าตัวเบาะมันจะยาวกว่าแล้วจะมีตอนหลังที่เปิดเบาะมันจะเป็นแบบนี้นี่ ที่เปิดเบาะนี้ชึบนี่นะครับ นี่ถังน้ำมันมีความจุมากกว่า Yamaha Finn ตัวนี้จะเป็น ห้า ห้าจุดหนึ่ง หรือ ห้าจุดสาม ลิตรเนี่ยตัวนี้นะครับผม ก็คือสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นไกลกว่าเขาเคลมไว้ว่า สองร้อย ห้าสิบ กิโลขึ้นนะตัวเฟรมด้านในเนี่ยจะท้ายยาวมาตรงนี้ส่วนตัวนี้จะเป็นชุดพลาสติกพลาสติก เอ บี เอส แบบแน่นหนาเลยที่ผมชอบก็คือตรงที่ใต้ท้องเขาอะ เขาทำให้มันแบบไม่ได้มี ตะปุ่มตะป่ำอะไรเยอะมันทำให้เวลาเราไปลุยโคลนหรืออะไรมาเนี่ยมันทำความสะอาดได้ง่ายนะครับผม ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกที่เขาเลือกใช้เป็นไมค์สายแบบนี้ก็เพื่อที่ว่า เวลาคุณเอาไป ลุยหรือไปอะไรต่างมัน maintenance ง่าย maintenance ได้ง่ายมากหาที่ไหนก็ได้ซ่อมที่ไหนก็ได้แล้วก็ ต้นทุน ต้นทุนของตัวรถนะครับมันจะถูกลงด้วยคือเขาเอาต้นทุนเนี่ยไปใส่กับพวกขาเนี่ยอย่างเงี้ย ขาเงี้ยที่ไม่เป็นพลาสติกเงี้ยคือเอาไปใส่กับพวกนี้ใส่กับดีไซน์ใส่กับของที่มันจำเป็นซะมากกว่าที่จะเอามาลงกับไปตรงนี้แค่เป็น ไมค์อนาล็อกหรือว่าดิจิตอลนะครับผมตัวไฟนะตัวไฟเป็นไฟกลมตัวนี้เป็นฮาโลเจนก็จะไม่เป็น แอล อี ดี ซึ่ง แอล อี ดี เวลาเข้าป่าหรือไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยฮาโลเจนมันหาซื้อที่ไหนก็ได้มันยังหาง่ายนะครับด้านหลังก็จะเป็นฮาโลเจนเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวนี้จะไม่มีระบบของดิจิตอลแล้วก็ แอล อี ดี เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผม ตัววงล้อที่ให้มาเป็นวงล้อขนาด สิบหก นิ้วนะ ไม่ใช่ สิบเจ็ด ทำไมถึงเป็นวงล้อ สิบหก นิ้วนะครับผม เพราะว่าวงล้อยิ่งเล็กนะ มันก็ยิ่งมีรอบที่มากขึ้น วงล้อใหญ่ขึ้น รอบในการหมุนมันก็ค่อยๆช้าลงช้าลง รอบใหญ่ วิ่งไกล แต่ต้นไม่มี อันนี้ก็คือต้นจะดีไกลไม่ค่อยเท่าไหร่นะ หลังก็เป็น สิบหก นิ้วเหมือนกัน รัดด้วยยาง เก้าสิบทับร้อย สิบหก นิ้วนะครับ เป็นยางหนามมาเลยนะ ตัวนี้หลังจากที่ได้ลองแล้วเมื่อกี้นี้ผมว่าอารมณ์มันมันขี่แตกต่างจากฟิน แตกต่างไปเลย ถึงจะเป็น pattern เดียวกัน รูปร่างใครเขาเรียกว่าเกิดมาด้วย ดี เอ็น เอ เดียวกัน แต่การขับขี่ไม่เหมือนกันเลย อันนี้ขี่สนุกตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงไปนั่ง คือท่านั่งของมันเนี่ยมันจะแบบ เออ <laughs> มันเป็นแฮนด์บาร์ มันก็จะเลยมีความแบบสนุกเร้าใจมากกว่านะครับผม แล้วก็อัตราเร่งที่เปลี่ยนทศมาเป็นอ่าสิบสาม ฟันเนี่ยมันทำให้รอบต้นอะไรต่างๆมันดีดีขึ้น แล้วก็เราได้ขี่ในทาง Enduro ด้วย เป็น Cross Enduro เฮ้ย มันไปได้ดีเลยแหละนะ มันไปได้ดีเลย แต่สำหรับสองคนที่นั่งไปแล้วนะครับ ผมซ้อนกันไปก็น้ำหนักน้ำหนักใหญ่อยู่ น้ำหนักมากอยู่ มันก็เลยอาจจะมีอาการแบบย้วยบ้างเล็กน้อยนะครับผมตรงนี้ก็สำหรับใครที่จะเอาไปลุยสามารถปรับเปลี่ยนใหม่ได้ แต่ช่วงยุบที่เราให้มาเนี่ยด้านหลังเนี่ยหนึ่งศูนย์เก้ามิลลิเมตรถือว่าเยอะนะ ในขณะที่ stroke ของช่วงยุบด้านหน้าให้มาถึง หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตร เออ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรนี่คือยาวมาถึงนี่เลยนะ อ่ะ แล้วก็ clearance นะครับผม clearance จากพื้นเนี่ย clearance จากพื้นถึงเครื่องถึงเครื่องเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรถือว่าสูงมาก เอาพูดง่ายๆว่าสามารถลุยในทางที่เราจะไปเล่นตามน้ำลำธารอะไรต่างๆ นี่ลุยได้เลย แล้วก็กรองอากาศเขาอยู่ข้างบนนะครับผม จากที่ผมดูแล้วนะ โดยปกติแล้วมันลุยน้ำมันลุยน้ำได้อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็กรองอากาศเนี่ย อันนี้คือปากกรองที่จะเข้าเครื่องใช่ไหมอันนี้ตัวปีกผีเสื้อ แล้วก็ตัวนี้ปากกรองอากาศ ซึ่งมันอยู่สูงมาก เอาง่ายๆว่ามันสามารถ วิ่งน้ำสูงขนาดนี้ได้อะเออ ขนาดนี้วิ่งได้ ที่เหลือคือถ้าคุณทำท่อให้มันสูงขึ้นอีกหน่อย คุณลุยลุยได้สบาย ส่วนสำหรับเรื่องการปรับแต่งอันนี้ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่ครับผม เขามีของแต่งออกมาให้พร้อมกับตัวรถเลยนะ แต่รถนะครับที่เปิดตัวมาวันนี้นะครับ จะมีตัวสีดำนะ สีเทาอันนี้นะครับ สีฟ้าอ่อนนะครับ แล้วก็สีเหลือง อ่ะ เดี๋ยวไปดูของแต่งกัน นี่นะครับผมชุดแต่งนะครับ ชุดแต่ง สิบ รายการรวมถึงตัวเสื้อผ้าแล้วก็หมวกด้วยนะ เรามาดูกันนี่ครับผมถ้าใครที่ต้องการ option แต่งก็จะประกอบไปด้วยนี่ครับบังไม้ด้านหน้านี่เข้ารูปมาเลย แล้วก็บังโคลนนะครับผมยกสูงนะบังโคลนลอยบังโคลนลอยแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่ายังมีกันดีดตัวนี้ด้านหลังอยู่นะครับผมมีตัวกันแข้งตัวนี้นะสำหรับใครสายลุยต้องมีชุดนี้ต้องมีแน่นอนนะครับผมกันแข้งตัวนี้นะครับผม การ์ดท่อนะเป็นแบบสแตนเลสตัวนี้ป้ายเบอร์เขาเรียกว่าป้ายเบอร์นะครับผม อ่าท้ายท้ายแต่งท้ายสั้น ท้ายสั้นสามารถปรับระดับได้นะครับผมป้ายเบอร์สองข้างนะครับก็จะมีชุดแต่งมีอ่ามีนี่ตัวการ์ดแฮนด์ตัวนี้มาให้นะครับก็เพิ่มเงินอีก หมื่นห้าพัน ชุดนี้ หมื่นห้าพัน แต่สำหรับใครที่จองอ่าหนึ่งร้อยคันแรกเนี่ย ลดไปเลยหมื่นหนึ่งเหลือแค่ ห้าพัน อ่านี่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นชุด camper นะสำหรับสาย camping นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยนี่ถอดเบาะหลังออกไปเลยใส่ตะแกรงใหญ่อย่างนี้สามารถวางของวางถังน้ำมันรัดของได้นะครับผมแข็งแรงเลยทีเดียวแล้วก็นี่ครับผม กาดท่อแน่กาดท่อสแตนเลสนี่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 กาดกาดแข็งกาดแข็งเสร็จมีตัวบังฝุ่นกันฝุ่นให้ด้วยนะ เอ้ยเฟี้ยวดีนะอ่าแล้วก็นี่ครับผม rack หน้านะ สำหรับวางของอันนี้แน่นหนาแน่นอนไม่ต้องห่วงแข็งแรงการ์ดแฮนด์การ์ดแฮนด์ก็จะเป็นแบบมีใบกาดมาด้วยนะครับผมนี่ก็จะเป็นของแต่งนะสำหรับตัว พี จี วัน สองแบบสองแนวสองสไตล์ โดยรวมแล้วนะผมรู้สึกว่ามันเป็นรถที่ มีอารมณ์ใหม่ไปเลยนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ Yamaha ถนัดกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้วกับการที่เอารถเครื่องตัวเดียวกันแต่มาปรับเปลี่ยนลุคมันใหม่แล้วการขับขี่มันเปลี่ยนไปเลยเจ้าตัวนี้ พี จี วัน นะครับผมบอกเลยว่ามันจะเป็นรถที่สามารถสนุกไปได้ในทุกทิศทุกทางแล้วก็ประหยัดนะราคาค่าตัวที่คาดการณ์ในตอนนี้นะครับผมจะเปิดตัวจริงๆเนี่ยในงาน Motor Expo ที่จะถึงปลายเดือนนี้นะครับผมแต่ผมขอเดาไว้ก่อนว่าน่าจะอยู่ราวๆที่ หก หมื่น ไปปลายคิดว่านะกับตัวเวอร์ชั่นแบบนี้ก็ รอดูแล้วกันว่าราคาจะเป็นยังไงแต่บอกเลยว่ามันเป็นรถอีกคันหนึ่งที่ เก็บไว้สนุกได้แบบยาวๆเลย